นี้นะครับก็จะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ASNI Eye Solution นั่นเองนะครับซึ่งเราคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าบริเวณผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยมันเป็นผิวที่ต้องบอกว่ามีความบอบบางมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแบบเขาเรียกว่าจะ เช็ดใบหน้าของเราแล้วก็เช็ดบริเวณรอบดวงตาของเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องทนุถนอมหน่อยเพราะว่าผิวมันค่อนข้างบอบบางนะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับของผิวบริเวณรอบดวงตามีอะไรกันบ้างนะครับก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือแน่นอนที่สุดนะครับก็คือริ้วรอยรอบดวงตานั่นเองนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าภาพทางด้านซ้ายเนี่ยริ้วรอยรอบดวงตาหรือบางคนจะบอกว่าตีนกานั่นเองนะครับคงไม่ใช่แค่ตีนกาอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่บริเวณริ้วรอยที่บริเวณหางตานะครับแต่มันคือริ้วรอยทั้งหมดเลยบริเวณรอบดวงตาเป็นปัญหาของทุกคนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่ๆหรือปัญหาที่พบบ่อยมากๆของดวงตานั่นเองนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เราพบบ่อยในบริเวณรอบดวงตาของเรานะครับก็คือรอยคล้ำใต้ตาใครเป็นบ้างครับรอยคล้ำบริเวณใต้ดวงตาเห็นไหมครับเวลาคล้ำมันก็ทำให้ตาเราเนี่ยดูหม่นหมองนะเขาบอกว่าดวงตาจะดูสดใสนะมันจะต้องเป็นไงครับเปล่งประกาย ดูแบบสว่างดูแบบ ผิวบริเวณรอบดวงตาจะต้องดูกระจ่างใสด้วยนะครับแต่ถ้ามีรอยคล้ำรอบดวงตามันก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าดวงตาของเราหมองคล้ำไปนั่นเองนะครับรวมไปจนถึงนะครับล่องใต้ตาไปจนถึงถุงใต้ตาด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนจะรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าลำบากไม่ค่อยสวยนะครับพยายามที่จะปกปิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นนะครับปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับของดวงตาของเราแน่นอนนะครับใครเจอบ้างเอ่ยนะครับหนังตาตกนะครับก็คือเวลาเราจริงๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อ ถ้าเราแก่ตัวขึ้นอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโครงสร้างของผิวหนังหรือว่าเราอาจจะอายุยังไม่เยอะมากนักแต่ว่าเราเจอกับมลภาวะเราเจอกับแสงแดดเราเจอกับอนุมูลอิสระนะครับที่มันจะมาทำลายบริเวณผิวรอบดวงตาของเราก็อาจจะทำให้โครงสร้างของ บริเวณเนื้อเยื่อบริเวณรอบดวงตาโครงสร้างของคอลลาเจนโครงสร้างของโปรตีนนะครับของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆเนี่ย ในบริเวณรอบดวงตาเราเนี้ยมันเสื่อมสภาพไปเพราะมันเสื่อมสภาพความกระชับมันไม่มีหนังตาก็เป็นไงครับมันก็ จะตกลงหรือมันจะหย่อนคล้อยลงไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ๆเลยที่เราเจอกันในบริเวณรอบดวงตาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะเรามาจะมาค้นหาคำตอบกันนะครับว่าเราจะดูแลดวงตาของเราเนี่ยอย่างไรดีเพื่อที่จะให้ผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยนะครับดูสดใสเป็นประกายแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือลดริ้วรอยนะครับลดความหมองคล้ำลดรอยคล้ำใต้ตารวมไปจนถึงนะครับอาการหย่อนคล้อยบริเวณของเปลือกตาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะหมดปัญหาไปได้นะครับก็วันนี้นะครับ ASNI Eye Solution นะครับจะเป็นคำตอบที่ให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ASNI Eye Solution เนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างนะครับที่มันจะ ตอบโจทย์อย่างที่คุณหมอได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับอันดับแรกสุดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากๆเลยนะครับเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยใครๆก็ เขาเรียกว่าเป็นยุคดิจิตอลนะครับสารสกัดตัวแรกเนี่ยชื่อว่าบูมิไลซ์นะครับเป็นสารสกัดจากเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับซึ่งสารสกัดตัวนี้เนี่ยให้ผลยังไงนะครับก็อย่างที่ได้บอกแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของเขาเรียกว่า digital aging ก็คือหมายความว่าการเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับของร่างกายของเราเนี่ยหรือของอวัยวะหลายๆส่วนของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบริเวณตาของเราเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันทำให้เกิดการเสื่อมสภาพมาจากดิจิทัลก็คือมาจาก พฤติกรรมนะครับการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็คือการใช้สิ่งเหล่านี้นะครับก็คืออินเทอร์เน็ตมือถือนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเราอยู่กับมันเราอยู่กับหน้าจอตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงที่ เราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆเสมอเลยก็คือแสง blue light นั่นเองนะครับที่มันออกมาจากหน้าจอมือถือเราซึ่งเชื่อว่าทุกคนนะครับก็คือใช้มือถือกันวันวันหนึ่งเขาเรียกว่าใช้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันก่อนนอนเลยทีเดียวนะครับรวมไปจนถึงนะครับนอกจากแสง blue light นะแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแสงแดดทั่วๆไปนะครับที่เราออกไปเผชิญกับแสงแดดด้านนอกหรือว่ามลภาวะฝุ่นละออง PM 2.5 พวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เข้ามาทำลายผิวบริเวณรอบดวงตาทำลายโครงสร้างของบริเวณเนื้อเยื่อรอบดวงตาของเราได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บลูมิไลท์เนี่ยนะครับเป็นสารสกัดจากเมล็ดโกโก้นะครับให้คุณสมบัติอะไรนะครับโดยปกติเนี่ยแสง blue light เนี่ยนะครับมันจะทำลายเขาเรียกว่าทำลายเซลล์ผิวของเรานะครับได้มากถึง 37% เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เรามีบลูมิไลท์ช่วยเนี่ยนะครับมันจะช่วยลดการทำลายของเซลล์ผิวบริเวณรอบดวงตาของเราลงได้จากเดิมมันจะถูกทำลายถึง 37% เนี่ยมันจะลดการถูกทำลายเหลือเพียงแค่ 10% นะครับแสดงว่าเป็นไงครับมันช่วยได้ถึง 27% เลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ามันทำให้โครงสร้างผิวหรือเซลล์ผิวของเราเนี่ยได้รับการปกป้องนะครับอย่างดีมากๆจากบลูมิไลท์นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับแสง blue light นะครับมันยังทำให้เกิดนะครับเวลาเราส่องอย่างเงี้ยนะครับดูหน้าจอนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมานะครับภายในเซลล์ผิวของเรานะครับซึ่งเขาพบว่านะครับมันแสง blue light เนี่ยมันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้สูงถึง 65% นะครับแต่เมื่อมีบลูมิไลท์นะครับมันก็จะช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระภายในเซลล์ของเราลงได้นะครับทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียง 34% เท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่ามันลดปริมาณการเกิดอนุมูลอิสระลงได้มากกว่า 30% เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวบูมิไลท์หรือสารสกัดจากเมล็ดโกโก้เนี่ยนะครับมันยังมีประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยนะการสร้างนะครับคอลลาเจน type 1นะครับเพิ่มขึ้น 10% นะครับ เรารู้อยู่แล้วนะเวลาคอลลาเจนเนี่ยถูกสร้างเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าเป็นไงครับผิวบริเวณนั้นเนี่ยก็คือบริเวณรอบดวงตาเพราะเราทาที่บริเวณรอบดวงตาใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ย มีคอลลาเจนที่มีคุณภาพมันก็จะทำให้เกิดความกระชับตัวนะครับได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากมันสร้างคอลลาเจน type 1แล้วเนี่ยนะครับมันยังสร้าง fibrillin type 1นะครับ fibrillin คืออะไร fibrillin ก็คือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันหมายถึง fibrillin เนี่ยมันหมายถึงโครงสร้างที่มัน อยู่รวมกันกับคอลลาเจนถ้าเราพูดง่ายๆเหมือนกับเวลาเราโบกปูนเนี่ยนะครับเราใส่ก้อนหินใส่ทรายใส่อะไรลงไปใช่ไหมแล้วก็ใส่เนื้อปูนลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปเนี่ยไอเนื้อปูนเนี่ยที่มันช่วยยึดทุกสิ่งทุกอย่างยึดเหล็กยึดอะไรไว้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันคือทำให้มันมีความกระชับเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบเซลล์ผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันก็จะแบบมีความเขาเรียกว่ามีความกระชับตัวมีความแน่นตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นในบูมิไลท์เนี่ยก็จะช่วยลดริ้วรอยลงได้อย่างชัดเจนเลยจากภาพนี้ซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนมากๆว่าริ้วรอยเนี่ยนะจากภาพด้านล่างนะครับเวลาใช้บูมิไลท์เนี่ยซ้ายไปขวาเนี่ยจะเห็นเลยว่าปริมาณริ้วรอยเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับเราก็มีการย้อมสีดูนะครับว่าดูแล้วเนี่ยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะก็พบว่าเมื่อเราดูจากภาพถ่ายที่มีการย้อมเนี่ยนะครับก็พบว่าริ้วรอยเนี่ยลดลงได้ถึง 32% นะครับใน 56 วันนะครับแล้วก็ปริมาณริ้วรอยทั้งหมดเนี่ยลดลงถึง 33% นะครับใน 56 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยนะครับ ASNI Eye Solution หรือการบำรุงผิวรอบดวงตาเนี่ยเราจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพราะผิวมันบอบบางเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยการที่จะค่อยๆนะครับ เสริมสร้างค่อยๆซ่อมแซมนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวที่จะเห็นได้หรือว่าวัดได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับในบูมิไลท์เนี่ยเราก็มีการใช้เครื่องนะครับที่จะสามารถถ่ายภาพเชิงลึกแล้วก็ ทำให้เห็นถึงลักษณะของริ้วรอยนะปรากฏของริ้วรอยจากภาพด้านล่างนะครับด้านล่างเห็นเลยว่าจากซ้ายไปขวาเนี่ยใน 56 วันเนี่ย ริ้วรอยเนี่ยลดลงไปนะสีน้ำเงินเข้มๆเห็นไหมครับมันจะลดลงไปถึงได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับอันนี้ก็คือสารสกัดจากเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับอ่ะถัดไปนะครับแน่นอนนะครับเราก็แก้ปัญหาเรื่องของริ้วรอยแต่ริ้วรอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับสำหรับดวงตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Ringo Stem นะครับหรือว่าสารสกัดจากสเต็มเซลล์ของ Ringoberry นั่นเองนะครับหรือตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นสารที่มีพวก antioxidant พวกโพลีฟีนอลนะครับแล้วก็พวกวิตามินต่างๆเนี่ยในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโดยปกติเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า แสงแดดเนี่ยมันก็ทำลายผิวเราในแสงแดดมันก็มี blue light เหมือนกันในนี้มันก็จะมี blue light เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทั้ง UVA UVB เนี่ยมันก็ทำลายนะครับแต่ว่าอินฟราเรดเนี่ยนะครับมันทำลายลงไปค่อนข้างลึกทีเดียวเหมือนกับ ภาพนี้จะเห็นได้ว่าลูกศรที่อยู่ตรงกลางสุดเนี่ยที่มีความลึกที่สุดนั่นอันนั้นคือเป็นอินฟราเรดนะครับมันทำลายโครงสร้างผิวชั้นลึกของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตาเราเนี่ยนะครับถ้าเราโดนแสงแดดเยอะๆนะครับเราไม่ได้กางร่มเราไม่ได้ใส่หมวกหรือว่าเราออกไปผจญแสงแดดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ ตัว Ringo Stem เนี่ยนะครับมันจะช่วยลดการทำลายของเซลล์ผิวจากแสงแดดนะครับลงได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใน 30 นาทีเราจะเห็นเลยว่ากราฟเส้นบนสุดเนี่ยนะครับสีเทาๆเนี่ยเมื่อ เซลล์ผิวถูกทำลายด้วยแสงแดดเนี่ยมันจะช่วยลดปริมาณการทำลายลงเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากๆปกป้องเซลล์ผิวเราได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยตัวมันเองเนี่ย มันเป็น antioxidant นะครับมันเป็น polyphenol เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพหรือช่วยเพิ่มปริมาณของเอนไซม์ที่เราเรียกว่า superoxide dismutase superoxide dismutase เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับในการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดปริมาณของอนุมูลอิสระลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Ringostem เนี่ยก็จะสร้างปริมาณของ superoxide dismutase เนี่ยอย่างเห็นชัดเจนนะครับว่าแท่งสีม่วงกราฟแท่งสีม่วงเนี่ยสูงมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับกราฟควบคุมแท่งสีแดงนะครับ และที่สำคัญนะครับตัว Ringostem เนี่ยมันช่วยลดการสลายตัวของคอลลาเจนนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าการสลายตัวของคอลลาเจนเนี่ยก็มันลดคือมันจะช่วยลดการสลายตัวให้คอลลาเจนเนี่ยไม่ถูกสลายตัวไป เพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยต่างๆมันก็จะลดน้อยลงนะผิวของเราเนี่ยก็จะดูกระชับขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นคือ 2 ตัวละมันจะช่วยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวมาเนี่ยก็จะเน้นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของริ้วรอยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมครับตีนกามันเป็นอะไรที่ไม่มีใครชอบไม่มีใครอยากได้เลยนะครับจะตีนเป็ดตีนกาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครอยากได้ถ้ามันอยู่บนดวงตาของเรานะครับวันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการดูแลซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยอย่างที่บอกนะครับ digital aging นะครับก็ทำให้ริ้วรอยต่างๆมันเกิดขึ้นบนบริเวณดวงตาแสงเนี่ยมันไม่ได้แค่เข้าไปในลูกตาเราอย่างเดียวแต่มันอยู่บริเวณผิวหน้าของเราอยู่บริเวณรอบดวงตาที่เป็นผิวที่บอบบางของเราด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็คือสารอีกหนึ่งรายการของเราที่อยู่ในนี้นะครับก็คือ สารที่ชื่อว่า Eyefective นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากดอกมะลิแล้วก็ดอก มองโกจีน่านะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆกันนะครับลักษณะดอกเนี่ยนะครับซึ่งสาร2ตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสารประกอบ complex นะครับที่มีคุณสมบัติซึ่งคุณหมอว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นการคิดค้นแล้วก็ได้สารที่มันเข้าไปตอบโจทย์ในเขาเรียกว่ากลไกที่สำคัญเลยนะครับก็คือมันจะลดการสะสมของสารที่ชื่อว่าบิลิรูบินนะครับบิลิรูบินเนี่ยมันเป็นสารสีเหลืองๆนะครับที่มันไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดที่มันเกิดมาจากเวลาเม็ดเลือดแดงมันเสื่อมสภาพไปหรือว่าเม็ดเลือดแดงมันถูกทำลายไปเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเป็น <coughs> บิลิรูบิน <coughs> สารตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเหลืองๆเวลามันเหลืองๆเวลามันไหลเวียนอยู่ในบริเวณหลอดเลือดเราเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเหมือนกับลักษณะมันเหมือนกับผิวมันดูคล้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณรอบตามันคล้ำ <coughs> หรือว่า ดวงตาเนี่ยดูหมองคล้ำเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่มันมีสารบิลิรูบินเนี่ยนะครับไหลเวียนอยู่ในบริเวณนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย Eyefective เนี่ยยังมีประสิทธิภาพนะครับ <coughs> ในการช่วยลดการสะสมของเม็ดสีด้วยก็คือเมลานิน รวมไปจนถึงนะครับมี เขาเรียกว่ากลไกอีกอันหนึ่งนะครับในการลดนะครับกระบวนการ glycation กระบวนการ glycation ก็คือกระบวนการที่มันทำให้เกิดการเสื่อมนะครับสภาพของโปรตีนนะครับ ในเซลล์ผิวของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโปรตีนมันเสื่อมสภาพไปใช่ไหมครับมันก็จะทำให้โครงสร้างของผิวเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยผลของ Eyefective เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดริ้วรอยเช่นเดียวกันแล้วก็แต่ที่สำคัญเลยมันยกกระชับเปลือกตาหรือหนังตาตกนั่นเองภายใน14วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกสุดก่อนนะครับมันจะลดการซึมผ่านของหลอดเลือดหมายถึงว่าหลอดเลือดเราเนี่ยสมมติว่าเนี่ยเป็นหลอดเลือดใช่ไหมครับผนังหลอดเลือดเนี่ยมันต้องมีความแข็งแรงไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะครับมันเกิดการซึมผ่านของน้ำจากในหลอดเลือดเนี่ยออกไปนอกหลอดเลือดเนี่ยได้น้อยลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลดการซึมผ่านได้ตั้งแต่ 77 ถึง 89% เลยทีเดียวพอมันลดการดูดซึมน้ำเนี่ยมันไม่พูดง่ายๆน้ำเนี่ยมันไม่ซึมจากภายในหลอดเลือดออกไปนอกหลอดเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการบวมของบริเวณดวงตาของเรานั่นเองนะครับใครที่ตาบวมช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละครับก็คือจะช่วยเราในเรื่องของการลดการบวมบริเวณรอบดวงตาของเรานะครับ ถัดมาอย่างที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือช่วยสลายบิลิรูบินนะครับมันจะช่วยการสลายตัวของไอสารบิลิรูบินซึ่งเกิดจากที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปเพราะว่าเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยมันมีอายุ120วันนะครับเวลามันไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยมันก็มีเม็ดเลือดแดงบางเม็ดเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดสารตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย Eyefective เนี่ยก็จะลดปริมาณของบิลิรูบินเนี่ยหรือสารตัวนี้ลงไปได้ตั้งแต่ 61.2 ไปจนถึง 99.04% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยรอยคล้ำบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการรอยคล้ำบริเวณรอบดวงตาของเรานั่นเองนะครับอันถัดไปนะครับแน่นอนนะครับมันช่วยเรื่องของการลดเม็ดสีผิวนะครับได้ตั้งแต่ 11 จนถึง 21% นะครับความหมองคล้ำของดวงตาก็จะลดลงเพราะว่าสีผิวของบริเวณดวงตามันก็จะมีเซลล์ผิวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีการสร้างเม็ดสีผิวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยตามันก็จะยิ่งทำให้ตาเราคล้ำมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าดูแลกันครบวงจรเลยนะครับในเรื่องของความหมองคล้ำบริเวณรอบดวงตานะครับโอ้ตอบโจทย์มากนะครับและยังเท่านั้นยังไม่พออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ Eye-Effective เนี่ยมันยังช่วยสร้างคอลลาเจนด้วย ได้ตั้งแต่ 134 ถึง 215% นะครับเพราะฉะนั้นผิวรอบดวงตากระชับขึ้นอย่างชัดเจนมากๆอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องราวของริ้วรอยเรื่องราวของ ความตึงตัวความกระชับตัวของบริเวณรอบดวงตามากๆนะครับกับผลลัพธ์ของสารสำคัญสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับ และอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับมันยับยั้งกระบวนการไกลเคชันนะครับคือกระบวนการที่มันจะย่อยสลายโปรตีนนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเมื่อมันลดกระบวนการนั้นเนี่ยโปรตีนมันไม่ถูกย่อยสลายโปรตีนมันไม่ถูกทำลายไปเนี่ยนะครับได้ถึง 63 ถึง 75% เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาแน่นของโปรตีนของเนื้อโปรตีนบริเวณรอบดวงตามันก็จะเพิ่มความกระชับตัวความตึงตัวให้กับบริเวณผิวรอบดวงตาของเรานั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับจากการศึกษาพบว่ามันช่วยลดอาการ เขาเรียกขอบตาคล้ำนะครับได้ 19% จากกราฟนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยซ้ายไปขวานะครับก็คือขอบตาคล้ำเนี่ยลดลงนะครับ และอีกสุดท้ายอีกอันหนึ่งสำหรับในแง่ของ Eye-Effective นะครับมันช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้ 2% หลายคนอาจจะตกใจอุ๊ยคุณหมอทำไมมันเพิ่มได้แค่ 2% มันนิดเดียวแต่นะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะครับความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเนี่ยนิดเดียวเนี่ยมันมีผลมากๆนะครับเหมือนกับเวลาเขาวัดปริมาณออกซิเจนนะครับแล้วแบบปริมาณออกซิเจนมัน drop ลงหรือมันตกลงเนี่ยเหลือแบบเขาเรียกว่า 89% อย่างเงี้ยแต่พอเพิ่มเป็น 91% เนี่ยโอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะครับก็คือระบบการหายใจระบบการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยมันต่างกันมากอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการที่มันเพิ่มปริมาณการไหลเพิ่มออกซิเจนภายในเลือดของเราเนี่ยได้ 2% เนี่ยมันทำให้ระบบการไหลเวียนของบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อออกซิเจนมันมาเลี้ยงบริเวณรอบดวงตาได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตาเราเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูเปล่งประกายดูสดใสขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็สุดยอดมากๆนะครับกับคุณสมบัติของ Eye-Effective นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะ เรามาดูรูปกันนะครับรูปนี้ก็เห็นเลยว่าการไหลเวียนของดวงตาเนี่ยดีขึ้นรอยคล้ำเนี่ยรูปนี้เป็นภาพขาวดำก็จริงนะครับแต่ว่าภาพทางซ้ายจะเห็นว่าภาพก่อนภาพทางขวาเนี่ยคือใช้แล้ว14วันนะจะเห็นเลยว่าสีดำๆเนี่ยที่บริเวณใต้ตาเนี่ยนะครับมันหายไปเลยคือเรียกว่ามันจางไปเยอะมากทีเดียวเลยภายใน14วันเท่านั้นนะครับแล้วเรามาดูรูปนี้นะครับการยกกระชับเปลือกตานะครับอันนี้คืออย่างที่บอกนะครับ Eyefective เนี่ย เนื่องจากว่ามันเพิ่มความหนาแน่นของโปรตีนด้วยลดการย่อยสลายของโปรตีนที่เสื่อมสภาพด้วยเพิ่มคอลลาเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยกกระชับเปลือกตานะครับได้ 19% นะครับใน14วันนะแล้วได้ 27% ใน28วันนะครับอ่ะมาดูรูปนี้กันอันนี้ชัดเจนมากยกกระชับเปลือกตาได้ 19% ใน14วันรูป ทางด้านซ้ายนะครับรูปทางด้านซ้ายนะครับพอใช้ไป28วันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเพิ่มขึ้น 27% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เรียกได้ว่าเปลือกตาด้านบนเนี่ยมันไม่ค่อยกระชับนะครับมันหย่อนคล้อยมันหย่อนยานไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเราเองด้วยนะครับแล้วก็การใช้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการโครงสร้างของผิวของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะ เห็นได้ชัดเจนว่าการใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์นะครับที่ทำให้เราพึงพอใจนะครับแล้วก็ในการวิจัยเนี่ยก็พบว่าลูกค้าหรือว่าคนที่ได้รับการวิจัยเนี่ยเขาก็พึงพอใจมากๆนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับก็จะเห็นเลยนะครับจากซ้ายไปขวาเห็นไหมครับใน14วันเนี่ย บริเวณเปลือกตาบนนะครับมันจะยกกระชับขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ Eyefective นั่นเองนะครับเอาละ รูปนี้นะครับให้เห็นเรื่องริ้วรอยสักนิดหนึ่งใน14วันของ Eyefective จากซ้ายไปขวานะครับถ้าเราดูชัดๆเลยเราก็จะเห็นเลยว่าตีนกาเลยอันเนี้ยตรงบริเวณหางตาเนี่ยนะครับเนี่ยจะเห็นเลยว่าริ้วรอยเนี่ยมันจางไปค่อนข้างชัดเจนเห็นได้ชัดมากแต่อย่าลืมนะผิวรอบดวงตาเนี่ยมันบอบบางมากๆเวลาเราจะดูเนี่ยเราต้องขยายดูอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนนะครับ ถัดมานะครับยังไม่หมดนะครับสำหรับการดูแลรอบดวงตาด้วย ASNI Eye Solution นะครับตัวนี้เนี่ย Munapsis นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Acetyl Hexapeptide 1นะครับ Acetyl Hexapeptide 1นะครับเป็นอนุพันธ์ของโปรตีนต้องบอกเลยนะตัวนี้นะ Munapsis นะครับสุดยอดมากนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นอนุพันธ์ของโปรตีนหรือเพปไทด์นะครับที่ใช้เทคโนโลยี In Silico Design นะครับทำให้เกิดการเขาเรียกว่าลดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเล็กๆบริเวณรอบดวงตาของเราโดยการส่งสัญญาณผ่านสื่อกระแสประสาทนะครับบริเวณรอบดวงตานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Munapsis ก็คืออะไรนะครับก็คือคุณสมบัติที่เป็นเสมือนโบท็อก like นั่นเองนะครับทำให้ ริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาลดลงอย่างรวดเร็วทีเดียวโอ้อันนี้ตื่นเต้นมากนะครับมันคือเรียกได้ว่าเราไม่ต้องไปหาโบท็อกกันอีกเลยนะใช้แบบเป็นอย่างเงี้ยค่อยๆเติมอย่างเบาบางอย่างเป็นธรรมชาตินะครับมันก็ได้คุณสมบัติของ Botox like แล้วเหมือนกัน Botox like แล้วเหมือนกันนะครับนี่คือ มูแนปซิสนะครับอ่ะเรามาดูนะครับเวลากล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นพอกล้ามเนื้อมันคลายตัวเนี่ยริ้วรอยมันก็จะเป็นไงครับมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะลดลง 18% นะครับใน 12 ชั่วโมงหลังจากที่เราใช้มูแนปซิสนะครับแล้วก็ใช้ต่อเนื่องไป 24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะลดลงได้ถึง 35% เพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยเนี่ยมันก็เหมือนกับค่อยๆคลายตัวกล้ามเนื้อคลายตัวริ้วรอยเป็นไงครับมันก็จะคลายตัวไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยนะครับริ้วรอยเนี่ยจะคลายตัวได้ 35% ใน 1 วันนะครับ24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ยังไปกระตุ้นให้คอลลาเจน type 1เนี่ยเพิ่มขึ้น 12% เพื่อยิ่งทำให้ริ้วรอยเนี่ยลดลงไปได้อีกแล้วก็ริ้วรอยดูกระชับมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความเรียบเนียนให้กับผิวบริเวณรอบดวงตาของเราหรือบริเวณริ้วรอยต่างๆที่มันตื้นแล้วเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อริ้วรอยเนี่ยนะครับมันตื้นขึ้นนะครับมันดีขึ้นเนี่ยมันคลายตัวลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหยาบกร้านของผิวคือผิวที่มันมีริ้วรอยเยอะๆมันก็จะเกิดความไม่เรียบเนียนนะหรือว่าความหยาบกร้านของผิวนั่นเองนะเขาพบว่าความหยาบกร้านของผิวเนี่ยจะลดลงถึง 25.5% ใน 7 วันนะแล้วก็ยังคงอยู่แบบเนี้ย 18.3% ใน 14 วัน แต่ว่าถ้าเราอะใช้ต่อเนื่อง อันนี้เขาหมายถึงว่าใช้แล้วแล้วก็หยุดไม่ได้ใช้ แต่ว่าถ้าเราใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะยังคงอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่า ลักษณะความตื้น ความลึกของผิวเนี่ยของริ้วรอยเนี่ยมันก็จะตื้นขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เห็นภาพนี้เลยนะครับว่าความลึกของริ้วรอยเนี่ย 25.5% เนี่ยใน 7 วัน แล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ย14 วันเนี่ยมันก็จะลดลง 36.9% นะครับ และจำนวนของริ้วรอยทั้งหมดคือดูนับปริมาณรวมทั้งหมดเนี่ยลดลง 11% นะครับเพราะว่าริ้วรอยเนี่ยมันมีปริมาณหลายๆริ้วใช่ไหมครับหลายๆรอยเนี่ยมันก็นับรวมๆกันคือบางริ้วมันก็อาจจะตื้นขึ้นเร็วบางริ้วอาจจะตื้นขึ้นช้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นโดยรวมแล้วเนี่ย7วันก็ได้ถึง 11% นะครับและปริมาณรวมทั้งหมดเนี่ยได้ 21.1% ใน 14 วันนะครับนั่นคือ Munapsis นะครับต่อมานะครับก็มีสารสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า SCLI นะครับ SLI เนี่ยนะครับเป็น ลักษณะของโปรตีนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นลักษณะเหมือนสารกึ่งฮอร์โมนนะครับเขาเรียกว่า insulin growth like growth factor นะครับซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการย่อยสลายของโปรตีนที่เสื่อมสภาพแล้วก็เสริมสร้างการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาในบริเวณชั้นผิวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยลดริ้วรอยลง 35.5% ใน 14 วันนะครับแล้วก็ยังคงลดได้เหลือ 31.1 31% ใน 28 วัน คือแม้ว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราหยุดใช้ไปแล้วเนี่ยใน 28 วันมันก็ยังคงสภาพอยู่นะครับ 31% ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จะเห็นเลยว่าเขาวัดความลึกของริ้วรอยเนี่ยได้ 17% นะครับความลึกของริ้วรอยเนี่ยมันลดลง 17 ปริมาณรวมลดลงนะครับ 25% อ่ะอันนี้เรามาดูคือมันมีเขาเรียกว่าในงานวิจัยที่จะทดสอบเนี่ยนะครับก็มีแบบหลายหลายคนนะครับที่เข้ามานะครับเพื่อทดสอบนะเขาก็พบว่า 7 วันเนี่ยความลึกของริ้วรอยเนี่ยลดลง 33% ปริมาณริ้วรอยลดลงได้ 43% 28 วันเนี่ยปริมาณริ้วรอยเนี่ยจะลดลง 36% แล้วก็ปริมาณรวมเนี่ยลดลงได้ 54% อันนี้ก็คือการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละถัดมานะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำรอบดวงตาไม่ว่าจะเป็นรอยบวมบริเวณใต้ดวงตาหนังตาตกนะครับมันก็คือเรียกว่าตอบโจทย์เราอย่างมากๆเลยนะครับในการที่จะดูแลผิวรอบดวงตาของเรานะครับแต่ยังไม่พอนะครับเรายังมีสารสกัดสำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าไบโอคลีนแอคนะครับหรือสารสกัดจากดอกโบตันนั่นเองนะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะครับทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับว่าไทโรซิเนสก็คือ เอนไซม์นะครับที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดจากดอกโบตันเนี่ยนะครับหรือไบโอคลีนแอดเนี่ยมันก็จะช่วยยับยั้งนะครับเอนไซม์ไทโรซิเนสแล้วก็ยับยั้งเอนไซม์ dopa oxidase นะครับด้วยนะครับทำให้ลดปริมาณการสร้างเม็ดสีผิวทำให้ บริเวณรอบดวงตาเซลล์ผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยมันก็จะลดความหมองคล้ำลงไปนะครับช่วยให้ผิวของบริเวณรอบดวงตาดูกระจ่างใสนั่นเองนะครับ และ ส่วนผสมที่สำคัญตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ascorbyl นะครับ tetraisopalmitate นะครับซึ่งเป็นนะครับเรียกว่าเป็นวิตามินซีชนิดพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นวิตามินซีที่มีการผสมผสานระหว่างวิตามินซีกับ isopalmitic acid นะครับซึ่งมันจะทำให้กระบวนการการดูดซึมของวิตามินซีเนี่ยเข้าสู่เซลล์ผิวเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับรวมไปจนถึงลดการทำลายของ DNA จากแสงแดดผิวก็จะกระจ่างใสเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่คือส่วนประกอบทั้งหมดนะครับของ ASNI Eye Solution โอ้โหแบบเรียกว่าจัดเต็มจัดแน่นมากๆแล้วก็ตอบโจทย์ตอบทุกปัญหานะครับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่า ASNI Eye Solution นะครับจะทำให้เรานะครับบอกลาทุกปัญหาของผิวบริเวณรอบดวงตาของเราแล้วก็ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยสดใสเป็นประกายนะครับ เรียกว่า ริ้วรอยก็จางหายตีนกาก็จางหายนะครับใครที่หนังตาตกนะครับก็ยังสามารถช่วยนะครับเพิ่มให้เราเนี่ยนะครับ ดีขึ้นนะครับอย่างนั้นนะครับอ่ะนี่คือ ASNI Eye Solution นะครับซึ่งเชื่อแน่นอนนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผิวบริเวณรอบดวงตามีความบอบบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ ASNI Eye Solution นะครับวันละ2ครั้งก็คือเช้าแล้วก็เย็นนะครับหรือเช้าและก่อนนอนนะครับอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับถึงจะช่วยให้ผิวที่มันมีความบอบบางเนี่ยมีการฟื้นเขาเรียกว่ามีการคืนนะครับ การซ่อมแซมนะครับคืนตัวให้กับเซลล์ผิวของเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับเอาละ ก็เชื่อแน่นะครับว่านี่คือหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่จะตอบโจทย์เรื่องราวของการดูแลผิวรอบดวงตาของเรานั่นเองนะครับ